สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจนะครับพบกันอีกครั้งในเพจ Udomsuk Intergroup แล้วก็ Udomsuk Intergroup channel วันนี้แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อว่าตาต้าครับ
หนูชื่อว่าฟ้าใสค่ะ
หนูชื่อว่าอลิซาเบบิกาค่ะ
โอเค แล้วก็นี่คือ น้ำดื่มแร่ นะฮะ จากประเทศเกาหลีใต้ เป็นน้ำที่โด่งดังมาก ถ้าเพื่อนๆเคยไปเกาหลีใต้คิดว่าที่ท่านกดในเซเว่นและในน้ำหยอดเหรียญต้องเคยทานน้ำยี่ห้อนี้เพราะดังในเกาหลีใต้ นะฮะแล้วก็วันนี้ที่เราโชว์น้ำในเกาหลีใต้นี้ เพราะเรามีเกมเกมหนึ่งอยากจะโชว์เพื่อนๆ และอยากให้เพื่อนๆร่วมสนุกกับเรานะฮะในบรรดาเราทั้ง 4 คนนี้รวมถึงผมด้วย จะต้องมีหนึ่งคนที่เคยไปถ่ายโฆษณา ที่เกาหลีใต้ให้น้ำดื่มยี่ห้อนี้ นะฮะก็เป็น specialize นะครับ เดี๋ยววันนี้พิเศษหน่อย เรามีคลิปโฆษณานั้นที่เคยโด่งดังในเกาหลีใต้ พร้อมกับเราจะเปิดเผย ให้เพื่อนๆรู้ว่าใครในบรรดาเราสี่คน จะเป็นตาต้าหรือเปล่าครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
หรือเป็นฟ้าใสคะ
หนู
หรือเป็นอาริซ่า หรือจะเป็นผมเอง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปและเพื่อนๆร่วมสนุกกับเราว่าคือใครในบรรดาเราสี่คน และเจอกันในคลิปถ้าพร้อมแล้ว ไปดูคลิปด้วยกันเลยครับ
บ๊ายบาย
물, 울릉, 미네워터.
Que c'est dur, dit Madame Mille-Pattes, d'apprendre à marcher à ses enfants. Les premiers pas d'un Mille pattes, c'est tout un problème car ça prend du temps. Pattes en l'air et pattes en bas, et pâté, pâté, patatras. Pattes en l'air et pattes en bas, pâté, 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 patatras. Quand il faut leur mettre des souliers, il y en a 500 paires pour chacun. Quand on pense qu'il faut les lasser, on attrape des crampes dans les mains. Et pattes en l'air et pattes en bas, et pâté, pâté, patatras. Pattes en l'air et pattes en bas, pâté, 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 patatras. Quand arrive les sports d'hiver, Monsieur Mille Pattes met les skis aux pieds. Mais quand par hasard il tombe par terre, il lui faut 3 jours pour se désembrouiller. Et pattes en l'air et pattes en bas, et pâté, pâté, patatras. Pattes en l'air et pattes en bas, pâté, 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 patatras. Monsieur Mille Pattes avec sa femme, tous les samedis s'en va danser. Mais pour les danseurs c'est tout un drame, il se marche tout le temps sur les pieds. Et pattes en l'air, et pattes en bas. Pardon madame, cela est à moi. Pattes en l'air et pattes en bas, pâté, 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 patatras. Pattes en l'air et pattes en bas, et pâté, pâté, patatras. Pattes en l'air et pattes en bas, pâté, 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 patatras.
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆคลิปวิดีโอที่เราเปิดให้เพื่อนๆดูในคลิปหวังว่าเพื่อนๆคงจะรู้แล้วว่าเป็นใครในบรรดา4คนนี้
ใช่
นะฮะแต่ถ้ายังไม่รู้เราจะมีคำตอบให้ในซีรีส์อีกหนึ่งซีรีส์เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำและเตรียมพบกับคลิปเปิดเผยเร็วๆนี้ coming soon และเจอพวกเราอีกครั้งหนึ่งเพราะใส่ว่าเมื่อกี้ใช่หนูหรือเปล่า
หนู
นี่เป็นตาต้าครับ
ผมแน่นอนครับ
หรือเป็นไอริซ่าคะ เป็นใครกันแน่อยากรู้ติดตามอีกหนึ่งคลิปครับคลิปต่อไปเจอกันครับบ๊ายบาย